สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel Gunplaman นะฮะ คลิปนี้ก็จะเป็นการรีวิว SDMG RX-78 นะครับ ของทาง SUNTOY นะครับ ก็ตัวนี้นะฮะ เรียกว่าใช้เวลาประกอบค่อนข้างนานนะครับ เพราะว่าจุดแก้ไขมันค่อนข้างเยอะนะครับ ก็แนะนำเลยนะครับสำหรับคนที่เพิ่งจะหัดต่อโมจีนะครับ ตัวนี้นะฮะอย่าเพิ่งไปต่อมันนะครับ ขนาดผมเองผมยังปวดมือเลยนะ ขนาดต่องานจีนมาเยอะๆนะครับ เจอตัวนี้ไปปวดมือปวดตับเหมือนกันนะ จุดแก้ค่อนข้างเยอะนะครับแต่รวมๆแล้วนะครับ รายละเอียดค่อนข้างสวยงามเลยนะครับ ส่วนมันจะมีรายละเอียดอะไรบ้างนะครับ ไปชมกันในคลิปนี้แล้วกันนะครับ ก่อนไปชมยังไงก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Gunplaman ด้วยนะครับสำหรับมือในกล่องนี้นะครับ มีมาด้วยกันทั้งหมด ห้า คู่เลยทีเดียวนะครับ ก็ให้ทั้งหลังมืออะไรนะครับ มาครบเลยไม่ต้องแกะหลังมือเปลี่ยนนะครับอ่ะคู่แรกนะครับจะเป็นมือแบบที่กางนิ้วออกนะครับ หรือแบมือนั่นเองอ่าให้มาหนึ่งคู่ด้วยกันนะครับ ต้องบอกว่านะครับหลังมือนะฮะตัวนี้นะครับ มันไม่ค่อยแน่นนะ ที่มันติดได้ตรงนี้นะครับ เพราะผมทากาวไปแล้วนะครับอืมนะฮะอ่ะสำหรับมือแบนะครับหนึ่งคู่ด้วยกัน แล้วก็เป็นแบบกำหมัดอีกหนึ่งคู่นะฮะกำหมัดตันๆหนึ่งคู่ แล้วก็คู่ต่อไปนะครับจะเป็นมือที่เป็นลักษณะเหมือนเอาไว้ถืออาวุธนะครับ ซึ่งมือนี้ต้องใส่กับตัว Hyper Bazooka นะครับ จะเป็นเหมือนกำหมัดนะ แต่เป็นรูกลมๆแค่นี้นะฮะ ตรงกลางนะไม่มีเดือยอะไรนะครับหนึ่งคู่ด้วยกันนะฮะแล้วก็คู่ต่อไปก็จะเป็นมือที่เอาไว้สำหรับถือ beam saber นะครับ ตัวนี้จะมีเดือยตรงกลางนะครับ มีเดือยตรงกลางให้เสียบกับตัวด้าม ให้มาหนึ่งคู่ด้วยกันนะฮะอ่านอกจากถือ beam saber นะครับ ก็ยังถือหอกด้วยนะ เออทำสำหรับก็มันเอาไว้สำหรับถือหอกด้วยนะครับหนึ่งคู่ จะเห็นได้ว่านะครับ รูห่างมากเลย รูจริงๆแล้วนะฮะ มันเสียบกันไม่ลงเลยนะตัวเนี้ย เราจะต้องคว้านเล็กน้อยนะครับ ซึ่งผมคว้านแล้วมันก็ไม่พอดีกันนะ ผมก็เลยแต้มกาวไว้นะครับ เลยดูไม่ค่อยสวยงามเลยนะหนึ่งคู่ด้วยกันนะฮะ แล้วก็คู่สุดท้ายนะครับ ซึ่งมันพังไปแล้วหนึ่งข้าง ก็คือมือที่เอาไว้สำหรับเหนี่ยวไกนะครับ เอาไว้สำหรับถือ beam saber เออ beam rifle ดินะฮะ ไว้ถือปืนนั่นเองนะครับ ให้มาคู่หนึ่งนะครับ ซึ่งอีกข้างหนึ่งนะฮะ <laughs> พังเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือรูมันเสียบไม่พอดีกันนะฮะ ผมคว้านไปคว้านมาเลยพังเลยตัวนี้นะครับ ก็แก้ได้อย่างเดียวก็คือติดกาวนะครับ ต้องติดกาว อ่าเดี๋ยวเอาไว้ติดล็อกกับตัวปืนไปเลยนะครับอ่ะสำหรับ part มือนะครับมีห้าคู่ด้วยกันตรงนี้เราก็มาดูกันในส่วนของ part อาวุธนะครับว่ามีอะไรมาบ้างนะซึ่งให้มาเยอะแยะมากมายเลยนะครับอันแรกนะครับเป็น shield นะครับ shield ก็อ่าไม่ได้มีลูกเล่นอะไรนะครับก็จะมีตัวด้านหลังที่เลื่อนได้นะครับตัวนี้นะฮะ ปรับระดับได้นิดหน่อยคือส่วนในของด้ามจับมันนะนะส่วนไอ้รูนี้นะครับเอาไว้ติดตรงข้างแขนมันนะครับโดยมีชิ้นส่วนเพิ่มเติมมาหนึ่งอันติดลงไปตรงนี้นะครับแล้วก็เอาไปเสียบที่แขนมัน นะครับ detail ที่โล่นะฮะก็ถือว่ามี มาพอสมควร นะครับแต่ด้วยความที่มันรายละเอียดต่างๆนะครับร่องมันอาจจะไม่ลึกไม่ชัดเท่าไหร่ นะครับ สำหรับ shield นะครับหนึ่งอัน อ่าแล้วต่อไปก็เป็น beam saber นะครับหนึ่งคู่ นะฮะ อ่าข้างในมีรูอากาศนะครับมีฟองอากาศข้างในด้วยหล่อมาไม่ค่อย อาจะสวยงามเท่าไหร่ นะครับตรงด้ามก็ถอดเสียบกับตรง backpack ด้านหลัง นะครับตรงนี้ ก็สำหรับเสียบกับ backpack ได้นะครับอืมก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ สำหรับ beam saber นะครับต่อไปก็จะเป็นตัว beam rifle แล้วกันนะครับให้มาสองกระบอกด้วยกัน นะครับ ซึ่งตัวนี้นะฮะมันจะ มีชิ้นส่วนนะครับหรือ part เสริมตรงนี้ติดมาด้วยนะเอาจริงๆแล้วครับปืนของตัว RX เจ็ดแปด นะครับถ้าเป็นแบบตัว original ธรรมดานะ มันจะเป็นอย่างนี้ครับอืม อ่ะหน้าตามันก็จะเป็น แบบนี้เนาะ อ่าซึ่งตัวเลนส์นะครับสามารถขยับเลนได้นะฮะแล้วก็ตรงด้ามข้างล่างนะครับตรงนี้นะครับบิดซ้ายบิดขวาได้ นะครับเขาให้ part เสริมตัวนี้มานะครับพอใส่ไปแล้วหน้าตามันก็จะเป็นแบบนี้ อ่ามันก็ดูดูแน่นดูใหญ่ดีนะเออผมว่ามันก็โอเคนะดูสวยดีนะครับเหมือนเป็นจรวด missile ใช่ไหมแดงๆตรงนี้ อ่าสำหรับ beam rifle นะครับสองกระบอก ต่อไปก็จะเป็นตัวที่คล้ายๆกับเป็นหอกนะผมก็ไม่รู้จักชื่อมันหรอกนะอ่าลักษณะมันเป็นเหมือนหอกนะครับแล้วตรงปลายก็จะเป็นแสง beam นะครับซึ่งจริงๆแล้วตัวนี้นะครับมันมีอันเดียวนะแต่กล่องนี้ก็ให้เบิ้ลมาสองอันเช่นกัน นะครับลูกเล่นก็ไม่ได้มีอะไร นะครับก็เป็นแค่เหมือนหอกธรรมดาทื่อๆนะครับหนึ่งคู่ด้วยกัน นะฮะ อ่าน้ำหนักค่อนข้างเยอะนะน้ำหนักค่อนข้างเยอะ แล้วก็ต่อไปจะเป็นตัวที่ อาวุธนะครับที่ติดอยู่ตรง backpack เช่นกัน นะฮะ ซึ่งจริงๆแล้วนะมันน่าจะมีให้มาอันเดียวนั่นแหละนะครับแต่ทีนี้กล่องนี้มันเบิ้ลมาให้สองอันนะครับส่วนการติดตั้งนะครับเอา backpack มานะเราจะต้องถอดนะครับ ข้างใดข้างหนึ่งออกก่อนนะฮะถ้าเป็นตามในรูปนะครับมันจะถอดข้างนี้ออกนะ เอาออกมาครับ เอาตัวปืนใส่กลับเข้าไปแทน นะครับแบบนี้ ซึ่งมันสามารถปรับระดับได้เล็กน้อยนะครับตรงนี้ นะหมุนได้นะครับยกปืนขึ้นลงได้ นะฮะส่วนบิดซ้ายบิดขวานะก็บิดได้ตรงที่ตรงด้าม ตรงปลายปืนนะครับตรงนี้บิดซ้ายบิดขวาได้ นะครับ อ่ะสำหรับตัวปืนนะฮะตัวนี้ แล้วก็สุดท้ายนะครับ Hyper Bazooka นะครับสองกระบอกด้วยกัน นะรายละเอียด detail ค่อนข้างดีนะครับ ค่อนข้างสวยนะครับแต่จริงๆนะฮะตรงนี้นะครับมันควรที่จะปรับระดับได้นะครับเพื่อไว้สำหรับปรับระดับในการถือด้าม ซึ่งตัวนี้ขยับไม่ได้นะ อ่า แล้วก็ตัว อ่าด้านหลังนะครับจริงๆอ่ะถ้าเป็นของ Master Grade นะครับตัวนี้มันเหมือนจะถอดได้หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ เออแต่ช่างมันเถอะนะครับอ่ะก็ให้มาสองกระบอกด้วยกัน นะครับ detail โอเคเลยสวยดี อ่าฮะ รูนี้ก็เอาไว้สำหรับติดตั้งที่ด้านหลังตัวหุ่นนะครับ อ่า โดยที่ต้องมีชิ้นส่วนเพิ่มอีกชิ้นหนึ่งนะฮะติดเข้าไปที่ตรงนี้ก่อนนะครับ อ่าเราค่อยเอาตรงนี้นะครับไปติดทางอ่าที่ตรงด้านหลังหุ่นอีกทีหนึ่ง นะครับ อ่าสำหรับ Hyper Bazooka อ่ะ โอเคทีนี้นะครับเรามาดู รายละเอียดและจุดขยับของตัวนี้กันนะครับว่าจุดขยับตัวนี้นะฮะมันมีอะไรดีบ้างนะครับว่ามันสมชื่อ SDMG ไหม นะครับก็ก่อนอื่นดูรายละเอียดกันก่อนเลยนะครับที่ตัวหุ่นนะฮะรายละเอียดค่อนข้างดีนะครับอ่าค่อนข้างดีเพียงแต่ว่าแค่มันไม่ค่อยคมชัดเท่านั้นเอง นะครับ อย่างแรกเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูอันนี้ก่อน อ่า detail ที่หัวนะครับค่อนข้างสวยงามนะครับ อืมมีรายละเอียดค่อนข้างเยอะอยู่นะฮะซึ่งในส่วนของตรงหัวนะครับสามารถที่จะใส่ไฟเข้าไปตรงนี้ได้นะโดยการเปิดชิ้นนี้ออกมานะครับข้างในสามารถใส่ไฟได้แต่ว่ากล่องนี้ไม่แถมไฟมาให้ นะฮะแล้วก็จุดขยับของมันนะครับ ในส่วนของตรงหัวนะครับ โยกซ้ายโยกขวานะครับ โยกหน้าโยกหลังได้พอประมาณเท่านั้น แล้วก็หมุนนะครับ ได้รอบเลยนะ หมุนได้รอบเลยนะครับ อ่า แล้วก็นะครับ ในส่วนของตรงหัวนะ ตรงตามันที่เห็นเป็นแบบนี้นะครับ ไม่ใช่ว่าพลาสติกมันไม่สวยนะ คือผมทะลึ่งไปเอาพาเนลายที่เป็นชนิดเรืองแสงใส่เข้าไปดูนะครับ ปรากฏว่ามันไม่สวยนะครับ <laughs> แต่ก็มีอะไรมาให้เปลี่ยนนะครับ ตรงตานะฮะ เออ ถ้าเกิดผมไม่ชอบใจเดี๋ยวผมก็ถอดเปลี่ยนนะครับ ถอดเปลี่ยนได้ อ่ะ ในส่วนของตรงหัวนะ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของลำตัวนะครับ ลำตัวมันนี่นะฮะ อ่า อันนี้ผมถอดแบ็คแพ็คมันออกไปนะ เพื่อจะได้เห็นได้อย่างถนัดถนัดนะครับ อุ้ย ต้องบอกว่าชิ้นนี้นะครับ ทั้งสี่ชิ้นเลยหน้าหลังนะครับ หลุดง่ายนะครับ หลุดง่ายชนิดว่าโคตรง่ายนะฮะ ขอเอาออกไปก่อนแล้วกัน ในส่วนของตรงลำตัวนะฮะ อ่า ตรงข้างๆเนี่ยที่เป็นบ่ามันเนี่ยจะมีปืนนะครับ อยู่สองแบบนะครับ จะเป็นแบบที่พับไม่ได้นะครับ แต่อันเนี้ยเหมือนจะพับได้นะ แต่ก็คือพับไม่ได้หรอก <laughs> ง่อยเชียวนะครับ แล้วก็ตรงในส่วนของตรงข้างหน้าที่เป็นชิ้นสีเหลืองตรงนี้ที่เป็นเหมือนลักษณะ อ่า ที่ระบายอากาศนะครับ ตรงนี้สามารถขยับได้นะ ไอ้แผงเนี่ยนะ เออ ไอ้แผงสีเหลืองๆเนี่ยนะครับ มันสามารถขยับได้นะครับ แต่มันก็ขยับยากอยู่นะ เล็บไม่ค่อยมีด้วย อ่ะ เนี่ยนะครับ ชิ้นนี้นะ เปิดปิดเล่นได้นะครับ อ่า ชิ้นนี้เบี้ยวหน่อยนะครับ ผมใส่เบี้ยวไป แล้วก็ด้านหน้าตรงคอกพิทตรงนี้นะครับ ก็เปิดได้เช่นกันนะครับ ดึงออกมาตรงๆ เบาๆ นะครับ แล้วก็พับขึ้นมา แต่ว่าไม่มีคอกพิทให้นะครับ ไม่มีคนขับให้นะครับ เพราะชิ้นส่วนมันเล็กมากไปนะครับ อ่ะ ปิดกลับไปนะครับ กดเข้าไปดีๆนะครับ มันจะเข้าล็อกมันพอดี มันจะสนิทนะ ตอนแรกผมก็ใส่ เอ๊ะ ทำไมมันเผยอนะครับ ก็คือมันต้องกดให้เข้าล็อกมัน ลงมาตรงเอวชิ้นสีแดงๆนะครับ สามารถขยับได้เหมือนกันนะฮะ เอี้ยวตัวได้นะฮะ อ่า แล้วก็ยังก้มได้เหมือนกันนะ มันก้มได้นิดนึงอะนะครับ อ่า มันพับตัวได้นิดนึงนะฮะ เออ เรียกว่าแทบไม่เห็นนะนะ แต่จริงๆมันขยับได้แหละนิดหน่อยนะครับ ในส่วนของลงลำตัว อ่า มาถึงตรงแขนนะครับ หัวไหล่นะครับ ทั้งสองข้างนะครับ สามารถเปิดขึ้นแบบนี้ได้นะฮะ พับขึ้นพับลงได้นะครับ เพื่อให้เราขยับแขนนะครับ อ่า ได้มากขึ้นนะ แล้วก็สามารถบิดรอบนะครับ บิดได้รอบเลยนะ อ่า แล้วก็ตรงข้อศอกนะฮะ ก็พับได้สุดเหมือนกันนะ ตรงนี้นะ พับได้สุดเลยนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับ มันจะมีลูกเล่นซ่อนอยู่เล็กน้อย ก็คือเป็นเหมือนโชคนะฮะ ขยับได้นะครับ ผมว่าตรงนี้มันออกแบบมาดีนะ ทำมาคล้ายๆตัวพวก Master Grade นะครับ ที่เป็นกลไกด้านในของตรง อ่า โครงมันนะ ที่มันสามารถขยับได้นะครับเนี่ย อ่า นะฮะ แล้วก็ตรงแขนนะครับ ก็บิดได้รอบเช่นกัน ข้อมือนะครับ หมุนได้นะครับ หมุนได้นะ ตรงนี้เป็น เป็นเดือยเสียบเข้าไปตรงๆนะครับ สามารถหมุนได้นะครับ อ่า ยกได้เยอะเลย อ่า ทีนี้ลงมาในส่วนของตรงเอวนะครับ ตรงเอวนะฮะ ชิ้นส่วนที่อย่างที่ผมบอกไปนะ ไอชิ้นนี้นะ แล้วก็ไอชิ้นด้านหลังนะครับ หลุดง่าย หลุดง่ายมากๆนะครับ จับขยับท่าเนี่ย เดี๋ยวก็หลุด เดี๋ยวก็หลุด น่ารำคาญสุดๆเลยนะครับ ซึ่งถ้าเกิดจะทำให้มันแน่นนะ ผมก็ คิดว่าไม่น่าจะทำได้นะครับ เพราะว่าตัวเสียบมันเป็นแบบนี้ เห็นไหม อ่า แล้วก็เอาตรงนี้เสียบเข้าไปนะครับ มันไม่มีล็อกด้านล่างไง มันเลยหลุดง่ายไปหน่อยนั่นเองนะครับ มันเสียบขึ้นไปเนี่ย มันเหมือนกับมันแค่คาไว้อะ คาไว้เฉยๆอะนะครับ พร้อมหลุดทุกเมื่อ นะ ส่วนชิ้นข้างนะครับ ค่อนข้างแน่นดี นะครับ ชิ้นข้างแน่นดีใช้ได้ อ่า ตรงเอวนะครับ ไม่ได้มีลูกเล่นอะไรมาก มีแค่ชิ้นพวกนี้ที่เปิดได้ ลงไปที่เป็นขานะฮะ เป็นขา อ่า ในส่วนของขานะครับ เอาชิ้นนี้ออกเลยแล้วกันนะ เดี๋ยวมันก็หลุดนะครับ ตรงขาจะเป็นบอลจอยแบบนี้นะครับ สามารถพับขึ้นได้นะครับ อืม พับได้เยอะเลย อ่า กางออกไปได้เยอะนะฮะ อืม ยกหน้ายกหลังก็ได้นะครับ เหมือนพวก high grade หรือ master grade เลยนะครับ แบบนี้ นะ แล้วก็ยังสามารถหมุนนะครับ หมุนมันได้อีกเล็กน้อยนะฮะ อ่ะ ไม่เล็กน้อยหรอก หมุนได้รอบเลย นะครับ หมุนได้รอบนะ แล้วก็ตรงหัวเข่านะครับ อ่า พับได้นะครับ นี่ เหมือน Master Grade เลยนะ เออ นะครับ ก็อย่างที่เขาว่านะครับ เป็น เอส ดี เอ็ม จี นะครับ อืม นี่ลงมาที่ตรงข้อเท้านะครับ จะมีชิ้นนี้นะที่ขยับได้นะครับ ขึ้นลงได้เล็กน้อยนะครับ อืม ขยับได้นิดเดียวนะครับ ส่วนตรงข้อเท้านะฮะ บิดขึ้นบิดลงนะครับ บิดซ้ายบิดขวาได้เล็กน้อย แล้วก็ตรงเท้านี่ยังแยกชิ้นนะครับ ตรงปลายออกมาด้วยนะครับ นี่กระดกปลายได้นะครับ ซึ่งชิ้นนี้ก็หลุดง่ายนะครับ ผมก็กาวไว้เรียบร้อยแล้วเหมือนกัน นะ ไม่งั้นเอาไม่อยู่นะครับ หลุดง่ายเกิน อ่ะ สำหรับจุดขยับของมันก็ประมาณนี้นะครับ ซึ่งเรียกได้ว่า มีเยอะนะครับ จุดขยับมันนะมีเยอะคล้ายๆกับตัว Master Grade ตัวหนึ่งเลยนะ แต่เพียงแต่ว่านะครับ ชิ้นส่วนมันหลุดง่ายเกินไป นะฮะ อ่ะ ทีนี้นะครับ เรามาคุยถึงรายละเอียดนะครับ ที่เป็นเรื่องของการประกอบก่อนแล้วกันนะฮะ ก็ต้องบอกก่อนว่าการประกอบตัวนี้นะครับ ค่อนข้างยากนะ ค่อนข้างยาก ชิ้นส่วนนะครับ ทำมาไม่ค่อยพอดีกัน มีหลายจุดนะครับที่ต้องคว้านนะครับ ต้องกาวนะครับ ต้องปาด เยอะเลยนะครับ อ่ะ อันแรกเลยนะครับ เดี๋ยวผมจดไว้ในคู่มือนะครับ เราดูคู่มือก่อนนะฮะ อ่ะ อย่างแรกนะครับ ระวังนะฮะ ระวังแมวกัดคู่มือนะครับ แม่วางไว้แป๊บเดียวมันเงียบซะเป็นรูหมดเลยนะ อ่ะ อันแรกนะครับ หน้าแรกเลยของคู่มือนะครับ ก็เจอปัญหาเลยนะครับ เวลาที่เราประกอบนะฮะ ในส่วนนี้นะ อ่า ชิ้นนี้นะครับ ก็คือ อ่า ด้านนะครับที่ให้ ให้ ให้ประกอบตามคู่มือเนี่ยมันสลับด้านกัน นะครับ อันนี้ต้องพลิกนะ พลิกด้านนะครับ แล้วก็ในส่วนของปลายเท้านี่กาว นะฮะ ปลายเท้า ทีนี้ผมบอกไปนะแดงๆนะกาว แล้วก็ ชิ้นส่วนของตรงขา นะฮะ ก็สองชิ้นนี้ที่เป็นตรงหัวเข่านะครับ แก้เยอะเลยนะครับ ผมไม่รู้จะอธิบายยังไงนะ ทั้งปาดทั้งเก็บนะครับ กว่ามันจะเสียบกันได้ แล้วก็ตรงนี้ สองชิ้นนี้นะครับ สองชิ้นนี้ตัว เอช สี่ กับไอ้ เอช สิบหก เนี่ย รูมันเสียบไม่ค่อยพอดีกันนะครับ ขวานรูตรงนี้นิดหน่อยนะครับ ถึงจะเสียบได้ แล้วก็ในส่วนของตรงหน้าอกนะฮะ ที่เป็นอาวุธนะครับ ตรงปืนมันที่ติดอยู่ตรงช่วงหน้าอกตรงใต้ใต้คอมันเนี่ยนะ ชิ้นนี้นะครับ เป็นชิ้นพาสายนะครับ เหลาเยอะเลยกว่าจะเสียบชิ้นนี้ได้นะ นั่งปาดนั่งเหลาเยอะแยะเลย นะครับ ชิ้น เอ็ม หนึ่ง นะฮะ เหลาเพียบ แล้วก็ในส่วนของตรงที่เป็นมือนะครับ เสียบกันแทบไม่ลงล็อกเลยนะครับ แก้ แก้ทุกจุดเลยที่เป็นมือ นะครับ ต้องค่อยๆเก็บค่อยๆปาดมัน นะฮะ ก็เรียกได้ว่านะครับ จุดประกอบของมันนะครับ มีแก้เยอะกว่านี้นะ แต่ตรงนี้เป็นจุดที่ผมคิดว่ามันค่อนข้างจะใช้ อ่า เรียกว่าการแก้ไขเยอะอะ เพราะมันต้องปาดเยอะนะครับ มันต้องเหลาเยอะนะ ก็เรียกได้ว่าการประกอบสำหรับตัวนี้นะ สำหรับคนที่ไม่เคยประกอบงานจีนนะครับ ตัวนี้นะครับ ไม่หมูนะ เป็น เอส ดี ที่ประกอบไม่หมู ค่อนข้างยากเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเจ็บนิ้วเจ็บมือนะครับ เพราะจุดประกบค่อนข้างที่จะใช้แรงกดเยอะ แล้วก็ขึ้นฝ้าเยอะมาก นะฮะ เพราะฉะนั้นไอ้จุดประกบเนี่ยนะครับ อย่าไปฝืนมันนะครับ ถ้าฝืนเข้าไปนะครับ กดเข้าไปขึ้นฝ้าแน่นอน สำหรับการประกอบตัวนี้ นะครับ ส่วนในของลูกเล่นนะครับ อ่า ตัวนี้ทำมาค่อนข้างดีนะครับ ผมชอบเลยนะ ผมชอบการที่มันมีโครงในนะฮะ โครงในก็ออกแบบมาเนี่ย ผมคิดว่ามันก็คงลอกมาจากตัว Master Grade นั่นแหละ แต่มันทำได้เหมือนกันไม่ทั้งหมดเท่านั้นเองนะฮะ แต่ทำว่า แต่ถือว่าทำออกมาได้ดีในระดับหนึ่งเลย เรียกว่าถ้าเกิดตัวเนี้ยนะครับ แบบเนี้ยนะฮะ มีออกมาตัวอื่นอีกผมก็ซื้อเก็บหมดแหละ เพราะผมชอบนะ ส่วนตัวแล้วผมชอบมากเลย นะ แล้วก็ตัวเนี้ยนะครับ จริงๆแล้วมันออกมาสองสีนะครับ มันจะมีสีที่เป็น original คือตัวเนี้ยนะครับ แล้วก็สีดำแดงนะฮะ สองตัว แต่ว่าที่เป็น restock มาจะมีแค่สีนี้ตัวเดียวนะครับ ดำแดงยังไม่ทำออกมานะฮะ ผมก็แอบเชียร์ให้มันทำพวก อ่า พวกสไตล์พวกอะไรออกมานะ เพราะผมชอบนะ เออ ผมว่ามันเท่ดีอะ มันเท่ดี แล้วก็กล่องนี้ให้อุปกรณ์มาเกินเยอะนะครับ ที่เห็นอยู่ตรงนี้ผมพยายามติดตั้งเข้าไปให้ได้มากที่สุดนะ เออ ก็ได้อย่างละอันเท่านั้นนะครับ ไอ้ที่มันให้มานะครับ ที่มันแถมให้มาเหลือๆนะครับ ตรงนี้ไม่ใส่อะไรไม่ได้แล้ว เต็มตัวหมดแล้ว แล้วก็ใช้เวลาถ่ายรูปกับการจัดท่ามันนะ โอ้โห น่าจะสี่ชั่วโมงมั้งที่ผมถ่ายรูปมันออกมาแต่ละท่าแต่ละท่าเนี่ยเพราะชิ้นส่วนหลุดง่ายก็คือตรงเอวอย่างเดียวเลยนะครับชิ้นส่วนอื่นไม่เท่าไหร่นะตรงหัวไหล่ถึงแม้ว่ามันจะหลวมนะครับแต่มันก็ไม่หลุดออกมาแต่ไอชิ้นตรงเอวเนี่ยตรงสเกิร์ตเนี่ยหน้าหลังเนี่ย หลุดจนแบบอื้อหืออยากจะกาวติดไปเลย นะครับ อ่าแล้วถ้าถามว่าตัวนี้นะครับคุ้มค่ากับราคาที่จ่ายไปไหมสำหรับคนที่เคยต่อโมจีนะผมว่าโอเคเลยนะสวยเลย ก็เรียกได้ว่า อาร์ เอ็กซ์ เจ็ดแปด เนี่ยนะครับขีดสองนะมันอ่ะมันเป็นกันดั้มตัวแรกนะครับซึ่งคนเล่นกันพานะผมเชื่อว่าไม่มีใครไม่รู้จักตัวนี้นะแล้วมันก็ค่อนข้างสวยและเท่มากเลย เพียงแต่สัดส่วนมันนะผมไม่ชอบอย่างเดียวตรงที่ว่าแขนมันยาวไปหน่อยนั่นเอง แขนถ้าเกิดมันจับมันยืนตรงๆน่ะมือมันอาจจะเลยหัวเข่าลงมานิดนึงนะครับซึ่งผมมองว่ามันแขนมันยาวไปนิดนึงนะถ้าเกิดทำให้มันสั้นกว่านี้สักนิดนึงอ่ะผมว่ากำลังดีเลย นะฮะก็สำหรับการรีวิวตัวนี้นะครับผมก็ฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับหากรีวิวอะไรขาดอะไรตกไปนะครับถ้าเพื่อนๆเจอจุดไหนที่มันสำคัญสำคัญคอมเมนต์บอกกันไว้ได้ นะครับก็เป็นว่าคลิปนี้นะครับจบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะฮะยังไงก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องGunplamanด้วยนะฮะส่วนคลิปหน้าเป็นอะไรกดกระดิ่งรอกันไว้ได้เลยนะครับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ